ณสี่แยกไฟแดงกลางเมืองปากซันมีสวนสาธารณะใหญ่ๆแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นที่นิยมเดินเที่ยวเดินเล่นเดินออกกำลังกายของชาวเมืองปากซันแขวงบริคำไซมันสิยิ่งใหญ่ขนาดไหนสวยงามขนาดใดอลังการขนาดใดได้รับความนิยมจากชาวเมืองปากซันแขวงบริคำไซขนาดใดในวิดีโอนี้มีคำตอบหลังจากที่เฮาลงเรือโดยสารระหว่างประเทศบึงกาฬปากซันเฮาก็ได้ย่างจากท่าเรือขึ้นมาด่านตมมาทำเรื่องตรวจคนเข้าเมืองที่ด่านตมเมืองปากซันแขวงบริคำไซระหว่างท่าเรือกับด่านตมจุดนี้ห่างกันบ่เกินสองร้อยเมตรหลังจากที่เฮาทำเรื่องตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วเฮาเดินทางต่อขึ้นมาอีกประมาณสามร้อยเมตรเฮาก็จะเจอสี่แยกไฟแดงใหญ่เป็นสี่แยกไฟแดงที่มีความสำคัญจุดนี้ล่ะมองนี่แหละคือที่ตั้งของสวนสาธารณะที่จะพาไปเบิ่งมื้อนี้สวนสาธารณะบ่อนนี้ห่างจากท่าเรือห่างจากด่านตมบ่เกินสี่ร้อยเมตรณสี่แยกไฟแดงบ่อนนี้ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายไปนครหลวงเวียงจันทน์ถ้าเฮาเลี้ยวขวาไปคำม่วนสะหวันนะเขตสาละวันแล้วก็ปากเซลงไปทางภาคใต้ของสปป.ลาวถ้าเดินทางข้ามแยกไฟแดงไปไปแขวงเสียงขวางไปแขวงไส้สมบูรณ์สามารถเชื่อมต่อไปยังแขวงหัวพันณบริเวณสี่แยกไฟแดงซึ่งเป็นที่ตั้งของสวนสาธารณะบ่อนนี้ยังเป็นที่จอดรถยังเป็นคิวรถยังเป็นจุดจอดรถสำหรับคนเดินทางที่จะมารอรถโดยสารที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองไปยังแขวงอื่นๆรถตู้สีขาวที่จอดอยู่เห็นอยู่ไกลๆนั่นรอผู้โดยสารที่จะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ระยะทางบ่เกินหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเช้ามื้อหนึ่งณเมืองปากซันแขวงบริคำไซเวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีเฮามีโอกาสเดินทางเข้ามายังสวนสาธารณะบ่อนนี้เฮาก็ได้เห็นประชาชนคนเมืองปากซันเขามาใช้บริการและออกกำลังกายอ้อมสวนสาธารณะบ่อนนี้เฮาเดินมาถึงจุดบริเวณที่เรียกว่ากึ่งกลางของสวนสาธารณะเฮาเห็นอนุสาวรีย์ของท่านนี้ด้านหลังของที่ตั้งอนุสาวรีย์เฮาเห็นอาคารเฮาเห็นตึกตึกหนึ่งอาคารชั้นเดียวทรงแปลกๆมีประตูเข้าออกสองด้านทางเข้าออกของอาคารหรือของตึกตึกนี้ก่อนที่จะเข้าไปมีสะพานน้อยๆเชื่อมเข้าไปหาประตูเฮาก็บ่เข้าใจเป็นหยังมันต้องมีสะพานแต่มันอาจจะมีความหมายแต่เฮาก็บ่รู้ความหมายนั้น ถัดจากอนุสาวรีย์มาด้านหลังประมาณร้อยเมตรนะครับมีกำลังสร้างมณฑปประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาคารมณฑปที่ใช้ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ที่ตายไปแล้วได้ถูกสร้างหลังคาครอบเอาไว้คลุมเอาไว้อีกด้านหนึ่งของต้นไม้แห้งที่ตายต้นนี้ถูกแกะสลักเป็นพระธาตุบางอย่างเจดีย์บางอย่างผู้ใดฮู้ว่าพระธาตุนี้เจดีย์นี้ชื่อหยังที่ถูกแกะสลักไว้ในต้นไม้ต้นนี้ให้คอมเมนต์มาบอกกันแน่มันคล้ายๆพระธาตุพนมแกะสลักมีความอ่อนช้อยงดงามอยู่ได้ระดับหนึ่งคือกันบ่แม่นธรรมดามีความละเอียดของงานแกะสลักลายน้อยๆเส้นน้อยๆเพิ่นเก็บรายละเอียดได้หมดบ่แม่นฝีมือแบบคือลืดกันลาดไปเบิ่งใกล้ๆนั่นมีความละเอียดมีความปราณีตถ้าท่านใดมีโอกาสเดินทางมายังเมืองปากซันแขวงบริคำไซท่านก็มาพิสูจน์ด้วยสายตาของท่านเองงานแกะสลักไม้ของเมืองนี้ช่างของเมืองนี้บ่น้อยหน้าผู้ใดข้างๆต่อไม้แกะสลักพระธาตุหม่องนี้เจดีย์หม่องนี้ก็ยังมีบานประตูหน้าต่างของอาคารมณฑปว่างอยู่ไกลๆซึ่งถูกแกะสลักขึ้นมาก็บอกได้เลยว่าถูกแกะสลักจากช่างที่มีฝีมือช่างที่มีความปราณีตบานไม้จริงที่ถูกแกะสลักบนนี้จะเป็นประตูหน้าต่างของอาคารมณฑปที่กำลังสร้างอยู่ข้างๆกันนั่นเมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็รู้ได้เลยทันทีว่าเมืองปากซันแขวงบริคำไซมีไม้อุดมสมบูรณ์มีช่างแกะสลักไม้ที่มีฝีมือเรื่องราวที่เพิ่นแกะสลักลงบนพื้นไม้นั่นเป็นเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาก็แสดงว่าพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองที่เมืองปากซันแขวงบริคำไซงานพวกนี้งานอันนี้มันเกิดจากแรงศรัทธาถ้าบ่มีแรงศรัทธาจากมหาชนงานพวกนี้จะบ่ละเอียดจะบ่ปราณีตขนาดนี้ขนาดข่อยไปเห็นข่อยเป็นนักท่องเที่ยวข่อยยังทึ่งทึ่งในฝีมือช่างแกะสลักคนนี้อีกบ่โดนบานไม้แกะสลักนี่ก็ได้ขึ้นไปประดับประดาบนประตูหน้าต่างของอาคารมณฑปอาคารนี้อาคารมณฑปที่จะประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เมื่อนั้นเวลาหกนาฬิกาเฮาเห็นคนเวียดนามซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างอาคารนี้เริ่มทำงานแล้วผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารนี้อาจจะเป็นคนลาวหรือผู้รับเหมาท้องถิ่นแต่ช่างหรือคนงานที่เพิ่นได้มานั่นเป็นคนเวียดนามเฮาได้มีโอกาสพูดคุยกับเพิ่นอยู่ สองสาม คำคุยกันบ่รู้เรื่องเฮาก็เลยเซาคุยพอมาเห็นป้ายนี้เฮาจังฮู้ว่านี่คืออาคารเสาหลักเมืองป้ายโครงการนั่นคือรายละเอียดของเสาหลักเมืองว่าเฮ็ดหยังแหน่มีหยังแหน่ยอดฉัตรของเสาหลักเมืองนั้นทำจากทองคำนะครับน้ำหนักสี่สิบบาทซึ่งเป็นรายละเอียดในป้ายโครงการที่เฮาสามารถอ่านได้ รอบๆอาคารเสาหลักเมืองบนนี้ที่กำลังก่อสร้างนั้นเป็นที่อยู่ของกวางหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เห็นรูปปั้นของกวางได้หลายนี่บ่แน่ใจว่าเมืองปากซันนั่นกวางหลายหรือไม่หรือกำลังสื่อบอกว่านี่คือป่าอิสิซึ่งป่าอีสีนั่นแปลว่าที่อยู่ของกวางซึ่งป่าอีสีแท้ๆป่าอีสีดั้งเดิมป่าอีสีเก่านั้นอยู่ประเทศอินเดียก็ยังมีอยู่ทุกมื้อนี้และก็ยังมีกวางอยู่คือเก่าป่าอีสีบ่อนหันถ้านักท่องเที่ยวไปเฮาก็มีโอกาสได้ไปซื้อผลไม้เลี้ยงกวางอยู่ในป่าอีสีที่ประเทศอินเดียหลายคนก็คงจะเคยไปการไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียคือการไปกราบสังเวชีป่าอีสีที่ประเทศอินเดียก็อยู่ใกล้กับหนึ่งในสี่ของสังเวชที่ว่านั้นจริงแล้วสวนสาธารณะบ่นี้ก็มีชื่ออยู่แต่ว่าเฮาอ่านบ่ออกด้านนี้อยู่ข้างสวนสาธารณะที่จะไว้แขวงเชียงขวางจากสวนสาธารณะบ่นี้ที่จะลงไปท่าเรือบักระยะทางสามร้อยเมตรอ่านจากป้ายตอนนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีมีรถบรรทุกวิ่งอย่างหนาแน่นในบนท้องถนนเมืองปากซันรถพ่วงรถบรรทุกคันใหญ่ๆยาวๆนี่ส่วนมากเป็นแบรนด์ของจีนบางคันก็จดทะเบียนจีนบางคันก็จดทะเบียนลาวสังเกตจากป้ายบางคันก็ป้ายจีนบางคันก็ป้ายลาวตอนเฮาเดินสำรวจสวนสาธารณะเฮาเข้าด้านถนนที่จะไปนครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าบัดออกเฮาออกด้านประตูที่จะไปแขวงเชียงขวางเมืองปากซันเป็นทางผ่านรถบรรทุกที่จะเดินทางลงภาคใต้ของสปป.ลาวรถตู้โดยสารสีขาวจอดทาผู้คนจอดทาคนโดยสารที่จะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์จากป้ายที่เราเห็นอยู่ข้างถนนเมื่อกี้แจ้งว่าระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหลักเฮาได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามกับโชเฟอร์รถโดยสารรถตู้คันนี้เพิ่นบอกว่าทุกวันนี้ไปเมืองใดไปแขวงใดก็นิยมรถตู้กันหมดแล้วท่านจะเดินทางไปไสไกลไกลระหว่างเมืองระหว่างแขวงทุกมื้อนี้มีรถตู้บริการสมัยก่อนอาจจะเป็นรถสองแถวสมัยก่อนอาจจะเป็นรถบัสรถโคตรคันยาวๆที่เปลืองน้ำมันที่กินน้ำมันเครื่องใหญ่ๆปัจจุบันผู้ประกอบการรถโดยสารเพิ่นก็ได้ปรับกลยุทธ์ลงมาเป็นรถตู้คันน้อยๆกระทัดรัดรถบรรทุกสินค้าสีแดงคันนี้เทิงใหญ่เทิงยาวแบรนด์จีนแต่ว่าจดทะเบียนอยู่ลาวเลยเป็นทะเบียนลาวจากนั้นเฮาก็มานั่งจิบกาแฟและรถบัสและรถโดยสารซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นสวนสาธารณะที่เฮาเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้ผู้ใดฮู้ชื่อของสวนสาธารณะบ่นี้คอมเมนต์มาบอกกันแน่ผู้ใดมีรายละเอียดเชิงลึกและก็กว้างกว่านี้คอมเมนต์มาบอกกันเพื่อเป็นวิทยาทานขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี